อะไรเนี่ย แกทำอะไรของแกเนี่ย ขอโทษนะ ฉันเปียกหมดแล้ว
พี่ เปียกหมดเลย อืม
เนี่ยเหรอ สวนผักแฟนแก
อืมใช่เป็นไง สวยไหม
ใช้สมองส่วนไหนคิดนะฮะ ถึงได้หาผู้ชายจนๆแบบนี้มาเป็นผัวเนี่ย
ไม่อ่ะ ปลูกผักก็จริงแต่มันก็อาชีพสุจริตนี่อีกอย่างอ่ะพี่เขาน่ารักมากเลยนะดีด้วยอัธยาศัยดีดูแลหนูก็เก่ง
ดีแล้วยังไง สมัยนี้ดีหรือไม่ดี ไม่ใช่คำตอบแล้วจ้า เขาดูกันที่ เงิน ดูว่ารวยไหม ทำอาชีพอะไร มีหน้ามีตาในสังคมหรือเปล่า แต่งงานไปแล้วอ่ะ จะอยู่ดีกินดีไหม ลูกจะได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิด วงตระกูลจะได้รุ่งเรือง ถ้าแกดูแค่นิสัยดี แล้วอดอดอยากอยากอ่ะ ไม่ได้นะ สิ้นคิด
พี่อ่ะเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ อย่าเพิ่งด่วนตัดสินเขาสิพี่ยังไม่ได้เจอเขาเลยนะ
ไม่ต้องเจอ ฉันก็รู้ว่าแฟนแกคนนี้ ใช้ไม่ได้ เป็นแค่คนปลูกผัก นี่ แกใช้ตรงไหนมองฮะ ถึงได้เอาผู้ชายแบบนี้มาทำผัว ฉันนี่เสียดายมากเลยนะ ถ้าฉันรู้ว่าแกอยู่บ้าน แล้วจะหาผัวจนๆแบบเนี้ย ฉันพาแกไปต่างประเทศด้วยดีกว่า จะได้หาผัวหล่อๆรวยๆ เรื่องแค่นี้ก็ต้องให้ฉันสอน ยิมเมนะยิมเม
อืมพี่อ่ะอย่ายึดติดดี อีกอย่างพี่ไม่ควรตัดสินคนจากอาชีพนะ เดี๋ยวถ้าพี่เจอเขาอ่ะ ยังไงก็ต้องชอบเขาเป็นคนดีจริงๆนะ
ไม่มีทาง ไปเลิกซะนะ ฉันไม่ยอมให้แกคบกับผู้ชายที่ไม่มีอนาคตหรอก เดี๋ยวลำบากขึ้นมา ฉันก็ต้องช่วยอีก ภาระ
พี่มิวอ่ะ เดี๋ยวเราเจอเขาก่อนนะโอเคไหม
เม มาเหรอ ทำไมไม่โทรบอกพี่ก่อนอะ
พี่พงษ์
ร้านนี้ใครอะ
อ๋อ
ฉันเป็นพี่สาวเมย์เพิ่งกลับจากต่างประเทศ ฉันเป็นไฮโซค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับพี่มิว ผมพงษ์นะครับ เป็นแฟนกับเมย์อะ
ไม่รับไหว้ พอดีฉันไปอยู่ต่างประเทศหลายปี ลืมว่าเขารับไหว้กันยังไง นี่ เธอจะคบกับน้องสาวฉันเหรอ
ใช่ครับ ผมกับเมย์อะคบกันมาสามปีแล้วนะครับ
แล้วยังไง ฉันไม่สน เลิกกับน้องสาวฉันซะ ฉันไม่ยอมให้น้องสาวฉันคบกับผู้ชายที่ไม่มีอนาคต
พี่มิว
หุบปากเลยยายเมย์ฉันทำเพื่อแกอยู่นะ ได้ยินที่ฉันพูดไหม เลิกกับน้องสาวฉันซะ
ทำไมอะครับ ผมกับเมย์อะเรารักกันนะครับ พ่อแม่เมย์อะก็เห็นชอบด้วย
คนเฒ่าคนแก่จะไปรู้อะไร แล้วไม่ต้องถามว่าทำไม เธอน่าจะเจียมตัวนะ เป็นแค่คนขายผักกระจอกกระจอก จะมีปัญญาเลี้ยงน้องสาวฉันได้ยังไง ฮะ มาดู แต่งตัวอะไรเนี่ย โอ้ยไม่ต่างอะไรกับคนเก็บขยะเลย
พี่มิวพอเถอะพี่ดูถูกพี่พงษ์มากเกินไปแล้วนะ
ก็ฉันพูดความจริงนี่ นี่ ฉันเป็นห่วงแกนะเยเม อีกหน่อยอ่ะแกต้องมาขอบคุณฉัน
พี่อะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่พงษ์เขาทำอะไรบ้าง เขาไม่ได้มีแค่สวนผักอย่างเดียวนะ
ไม่ได้แค่ปลูกผัก เลี้ยงหมูด้วยเหรอ หรือว่า รับจ้างซ่อมหลังคาบ้าน
ไม่เป็นไรเมย์ พี่มิวไม่สบายใจ เพราะว่ากลัวพี่ไม่มีปัญญาดูแลเมย์ใช่ไหม
ฉันไม่ใช่ไม่สบายใจ ฉันไม่ชอบผู้ชายจนๆค่ะ
งั้นพี่มิวตามผมมา เมย์ก็มาด้วย
นี่เลย เดี๋ยวรอพี่มิวแป๊บหนึ่งนะ พี่มิว มานั่งเรา นั่งนั่งนั่ง
พี่มิวครับ นี่บ้านผมเอง ผมสร้างไว้เป็นเรือนหอไว้อยู่กับเมย์สองคนนะครับ
เรือนหอ ฉันไม่เชื่อหรอก
จะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่พี่มิวนะครับ แต่ผมขอบอกอะไรอีกอย่างหนึ่ง ผมไม่ได้จนและกระจอกแบบที่พี่มิวว่า ผมปลูกผักขาย เพราะผมชอบเป็นงานอดิเรก อาชีพผมจริงๆอ่ะเป็นวิศวกร เปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ส่วนเรื่องเงินเดือนอ่ะไม่ต้องบอกนะครับว่าผมได้เดือนเท่าไหร่
จริงเหรอเมย์
ใช่พี่
แล้วแกทำไมไม่บอกฉัน ปล่อยให้ฉันด่าอยู่ได้
จะหาจังหวะไหนบอกอ่ะ พี่ด่าฉันชอดชอดชอดเนี่ย พี่พงษ์เขาอ่ะพูดกับพ่อกับแม่เรียบร้อยแล้วนะ สินสอดฉันน่ะสามล้าน ยังไม่รวมบ้านทองคำแล้วก็ที่ดินอีกนะ
เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม ทีเนี้ย พี่เขาว่าเหมาะกับฉันหรือยัง
เหมาะสม <laughs> พี่ต้องขอโทษด้วยนะ พอดีอยู่ต่างประเทศนานอะลืมอะไรหลายๆอย่างเลยอะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ พี่อยู่ต่างประเทศนานอะเลยลืมเรื่องมารยาท เดี๋ยวพี่อยู่ประเทศไทยสักพักอะน่าจะมีมารยาทมากขึ้นกว่านี้นะครับ
งั้นพี่กลับก่อนนะ
ไม่ทานข้าวด้วยกันเหรอ โอเค ให้เวลาพี่มีปรับตัวหน่อยเนาะ